สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้า จ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อในมื้อนี้ก็อยู่เฮือนป้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ ลุงบุญว่าสิพาป้า จ่อยออกไปซื้อของพ่อแม่พี่น้องเนาะ จักสิซื้อหยังมากิน มีแต่ปลาแดกมันมินแน่เนาะป้า มาตำบักหุ่งเนาะ บ่ สบายดีลุงบุญ
สบายดี
โดย
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
ฮ้อนแฮง
จ่อยอันสิถ่ายลุงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงมาแต่กรุงเทพนั่นแหละ
ลุงมาแต่กรุงเทพใหม่
แม่น ก็คืออ้ายใหญ่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย นี่ผู้นี้เนาะ ที่เฮาผ่อนรถเนาะ
ผู้นี้แหละ
อ้ายใหญ่ผู้นี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้มีพระคุณ
แต่บ่มีเงินบาท
บ่มีเงิน
บ่มีแล้ว
อยู่นำเจ้เบิด
เจ้เบิด เจ้
อยู่เจ้ เจ้กำเบิด
เจ้กำ
มาก็บ่ชวนเจ้ชวนหยังเนาะ มากะ
ผู้กำบัญชี
แม่น
บอกมาสิ
เจ้มาหลัง
เจ้มาดัง
มาอยู่บ่ โทรอยู่บ่
โอ้ คุยกันอยู่
คุยอยู่
ว่าจั่งใด เอาบอกดิ
วันใดวันได้
เอาดู
เอาจุกยัง
ผู้กำบัญชีนะ
แม่น เจ้ใหญ่อยู่บัญชี ลุงบุญส่งก็ส่งตรงพุ้นนะ ส่งตรง ส่งผ่านเจ้ใหญ่
อันนี้บ่มีหยังได้นี่
ผมใหญ่อยู่ดิ
ใหญ่อยู่เนาะ ผู้บัญชี
เพิ่นมาเพิ่นก็ผ่านเจ้ใหญ่คือกันละวะ
โอ้ย ปกติเนาะ
ผ่าน แม่น คอนะ
เจ้าก็เว้าละโพด
คอ นบมือ นบมืออีกทีละ
โอ้ย เว้าพุ้นดะ
เอ้า ได้ตัวมีเป็นผู้กำบัญชีเนาะ
เป๋าใหญ่เนาะ
เป๋าใหญ่ โดย มีเงินนะ
ใหญ่บ่มีเงินนะ
เป๋าใหญ่มีเงินเพิ่นน่ะ
บ่ซ้ำตัวนี้จักเนาะ
อ้าว แม่ตู้ก็มาเล่น สบายดีตู้
สบายดี
โดย
มาลิ้นเทื่อเท่าไหร่ เป็นพันจักไหร่
โอ้
เอาไหนแน่เลย
เนาะ ได้เนาะ 3,000 กีบเนาะ บ่อึดเนาะ เงิน 3,000 กีบนะ
มันก็
สามีเพิ่นก็เจ้าก็มาให้เพิ่นแน่บ่ แจกจากเพิ่นบ่
บีบก่อน
โอ้
เออ ก็ดีอยู่แล้วเนาะ มีเอื้อย
เจ้ใหญ่ เจ้ใหญ่ สรุปว่าเจ้ใหญ่เพิ่นสิมาดังบ่ บ่ลุง
เจ้ใหญ่มามื้อใด มามื้อใด
มาแต่บ่ฮู้มา
ป้า จ่อยซื้อสินใหม่เตรียมมาให้เพิ่นแต่เฮิงแล้ว แต่พร้อมป้าพุ้น แต่เพิ่นยังบ่มา
เพิ่นสิมาแล้วเนาะ สิสั่งหยังก็เพิ่นมาฝาก
แม่น ป้า จ่อยซื้อสองผืนตอนนั้นให้ป้าผืนหนึ่ง แล้วก็เตรียมแม่นให้ป้าผู้นั้นผืนหนึ่ง แต่มีแต่ลุงมา
เพิ่นสั่ง สั่งก็
สั่งหยังอะนะ
สั่งอุปกรณ์นี่ อันนี้แหละ เป็นไม้กันศอกกันสั่นนี่แหละ เพิ่นสิจักซื้อบ่เนาะ
จักอยู่ดอก
จักอยู่ดอกเพิ่นน่ะ <laughs> ไปถามเพิ่นนะ เพิ่นคุยกับเจ้ใหญ่ตลอด
เป็นได้คิดฮอดเจ้ใหญ่อยู่ประมาณ
แม่ว่าแม่ดิ
เออ ว่าแม่
สิว่า
ฉันผู้กำบัญชีบ่ได้เอาเงินมาให้เลย
ให้ก็
บ่ได้ดอก เบิ่งเลย บ่ได้ดอก ชาตินี้คือสิบ่ได้ดอก
มาแม่มาแม่ทางนี้
ได้คือเก่าเนี่ย
เออ
มีหอดอยู่ป่ะแม่
เออ
ก็ได้คือเก่า
โอ้
อืม
คุณไหน
อืม
น้องสองคนก็โย่ทำ
ได้ก็ได้
อืม เป็นเด็กเสเพนี่นะพี่น้อง
ผู้ เว้าไปเลยลุงบุญก็ได้
อืม บ่ค่อยอยู่เพื่อนอยู่ชานเนาะ
บ่ได้นอนน่ะเมื่อคือประตู <laughs> ประตูห้องชื่อได้เมื่อ
โอ้ห้องที่ชื่อข่อยก็บ่ได้นอนเนาะ
เบิดมือเบิดคืน
บ่
เบิดคืน
บ่ขาดน้ำเน่าอ่ะโพดแท้แล้วอ่ะ
บ่คานก็บ่ได้
บ่ขายแล้วก็ให้แล้วบัดบ่ขายแล้วก็ให้แล้ว
แม่นแม่นแม่นว่าที่ว่าเราห้องนะแม่นนะ
เออ บ่คาน
ทิศทิศทิศเด้อ
บ่ขายแล้วก็ให้แล้วบัดนี้
บ่คานใดก็ให้
ห่านห้องทิศประมาณที่สามสี่เทื่อ
โอ้ยว่ะ
แล้วนอนบ่เดี๋ยวนี้
นอนน่ะ
อยู่กับโพดดอกแล้วว่ะ
มาเอ้ยดอกว่ะแต่เบาที่ <laughs> ห้องยาวเทื่อเทื่อยังบ่ขาดอยู่
จักคงบอก
เอาไปเอามา
อืม
ว่า เราเจ็บเราป่วยอยู่แต่ว่าพอเราออกมาให้ก็บางคำก็เฮ็ดให้เราหัวหั้นนะเนาะ
อืม
แบบ ป้าจ่อยก็เว้าอยู่เจ้าอย่าให้เอาบ่ามาเว้นเด้อว่ะ
อืม
นั่งเอานอนกับแล้วเว้าลายมาก็หัวไปนำ
เอ้าแล้วน่าอยู่กับมีตู้สองคนตะกี้นะ
<laughs> เจ้าให้เอาบ่ามาเว้นในตู้เอ้ยว่ะ
โอ้ยว่าคือตลกอยู่ว่ะ
ก็จะอยากหวนห้องบุญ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 
อืม อืม
พักบุญเด้อว่ะ
ก็ว่าคือตลกอยู่ว่ะ
ก็จะอยากหัวนี่
ให้นะเว้าแล้วก็ให้นะ
แม่น
ให้นี่ให้ตาบ่ได้เห็นเนาะให้นะ ให้
ที่แรกเราให้ตอนว่าเราอยากกินญี่ปุ่นนะ
อืม ให้หยังเพิ่นบ่ได้เห็นเนาะตาเพิ่นน่ะก็เว้าไปซื่อ
อืม
ตอนมาอยู่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลก็ไผไปเยี่ยมเพิ่นก็ให้เนาะแต่มาพี่หมู่มาหลายเพิ่นก็บ่ได้ให้
อืม บ่ได้ให้นะมา
คำถามถามแบบแนวแบบตามใจแล้วนะให้
ให้อยู่พุ่นน่ะถามหยังก็ให้
อืม
บ่หยังก็ให้ว่าลูกหลานมาเยี่ยมเนาะผู้ตู้ชื่อก็ให้อยู่
แต่เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานนี่ก็ให้
เมื่อวานนี่ก็เขาถามเราไปเรายังให้
พุ่นน่ะ
อืม
ถามเพื่อนนี่บ่
อืม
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 ถ้าเบ้าเรื่องลูกเรื่องอย่างเนี่ยเขาถาม เราให้อยู่
อืม
เจ็บตามใจ
บางเทื่อมันมีแบบว่าคิดออกอยู่เด้
อืม
อืมแต่มันออกบ่ได้
ตำมาอยู่แต่ว่าเว้าบ่ได้ แต่ว่าลูกเพิ่นน่ะมีสามคน
อืม
เพิ่นเว้าว่า
ชื่อบุญหมด
ชื่อบุญเบิด
อืม
เออ
มื้อเช้านี้หกคน
มีชายหกคน
ก็ชื่อบุญหมด
ชื่อบุญอีก
อืม
แต่หันบ่ฮู้นะ
แล้วสื่อมันติดปากแล้วอะไรแล้วจักจะชื่อบุญ
เออ จักแต่ชื่อเดียวนี่
มื้อเช้านี้เราห้องอยู่โรงพยาบาลก็มัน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 เด้อว่ะ
เออ วันเอ้ยเบิ่งพอแหน่แล้วว่ะ
ว่ามือเราเป็นมือทวิตแล้วเอาขึ้นนั่นน่ะเราขึ้นนะ เอาไปเบิ่งพ่อได้ลูกเอ้ยอย่าถิ่มพ่อได้แล้วว่ะ
อืม เออ
บ่
เอิ้นนะ
อย่าถิ่มพ่อได้
อืม
แล้ว
เออ เบิ่งนะลูกเอ้ยอย่าถิ่มพอได้ดอกเจ็บเด้ บ่ตายได้เว้าในนี้แล้ว
มืออันเฮาไปมื้อแรกบ่
มื้อที่ว่าเพิ่นเป็น
มือที่เป็นนั่นนี่นะ
มื้อที่เป็นนี่แหละเป็นแข้งตีน
อ๋อมือเพิ่นเป็นอันนี้เพิ่นเริ่มรู้สึกอันที่ว่าแข้งขามือเพิ่นดิ้นบ่
เพิ่นย้ายตึกนี่
อ๋อ
ย้ายเตียงให้
เพิ่นย้ายเตียง
บ่แล้วเห็นมื้อนั้นนั่งคือพากันนั่งกินอยู่นี่เนาะเอาเบิ่งคลิปเอา เบิ่งคลิปป้าจ่อยนั่นนะห้อยขึ้นแล้วพากันนั่งกินอยู่
เออ ตอนแรกอะ หมอนั่นว่าสิไปเอาเงินเด็กให้กัน
มาตอนแรกหมู่บัวโทรไปว่าห้อย
บ่
ได้บ่
รับ
ก็
ไปนะ
มื้อนั้น
นั่งกินนั่งกินเข้าไป
เลยแล้ว
มึงถือเลขบอก
ใน
หลังจากกินแล้วแล้วก็พามันพาไปเลยมื้อนั้นน่ะ
ในเอาเห็นนั่งกินนะ
ซื้อเลขเตียงเราเลยออกเลขนกกันแก
เออนี่แหละบุญบุญนะ
ฮะ
นะ
บุญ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 นะ
ไปไปเอาให้
มาเวียน
ฮะ
เอิ้นอีกแล้ว
ไปเอาให้
บุญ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 นะ
เอิ้นอีกแล้ว บ่
บุญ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 หนอนยอตีนขึ้นอีเวนเวียนจุดโป๊ะ เวียนจุดเออเนาะ
ซื้อเลขแล้วบ่จักคมไปเอาอ่ะถึก300,000
ใคร
จักคมไปเอาอ่ะ
ใคร
ยังบ่ทันได้เลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่
บ่ได้เนาะ เลยเวลาแล้วจ้ะ
เอา
วันที่8พูน
แปดแล้ว
ที่8เบิดอายุ
เปิดมันจะเอาใช้
เอาอยู่ธนาคารนี่แหละเอาบ่อนเขาเจ้า
ธนาคาร
มาชื่อใช่
ขายก็ได้
ซื้ออยู่นั่นแล้วของเราว่าเดียว
คือบ่อีเอาไม้นั่นให้เล่าหวาน
เดียวเชียนมาให้เด้อล่ะมื้ออื่นน่ะฉันเจ้าถือฉันเจ้าถือเจ้าย่างเลยไปเอาหันเหรอ
อืม
นี่คุณนะ เมียวอินนะ
แต่เก่าก็บ่ได้อยากซื้อหรอก
เมียวอินว่าอันให้ค่อยบ่ไปเอาให้เออ
บ่ได้หรอกแล้วว่า มาเอาโซมาสอง
นะ
แม่พาสู่หัวเจ้า
เทื่อ
โอ้
เอาแม่ละว่าเลขเตียงพอเจ้านี่ล่ะ
แม่มึงเมื่ออยู่บ่สุ
อยู่หันละ
เลขหนูคนแก่นี่นะล่ะว่า
ถามมันชื่อแต่มาถกเก่งโอ้ยใช่
อืม
กินนี่ดิอยู่นี่แล้ว
คันกระโตครับจะเป็นหยัง
ไปก็ บ่เมืองอะบัก
เป็นหยัง
กินได้อยากแก้แพ้
นั่นไปแล้ว
บ่แล้วบ่มี
ไปทางไหน
ประตูเอาว่าสิเอาไปตองให้ไปตองแหกกันเพิ่นเริ่มคันกับต้นกับโต
ใบตองใบตอง
ลุงจะไปเจอแต่มาตกคนข้าวได้
เอาบ่
เอาให้ก็เหลือเกินกับลุงมัน
มันยังมาทางได้เลย
เอาบ่ใบตอง
อันนี้นวดได้นวด
เขาออกมานอก
นวดน้ำมันว่าให้เดี๋ยวเพิ่นให้จักพันจักไหนนะทุบๆไปก่อน
เดี๋ยวเราก็ซื้อขนมแฮกนะมาให้อม
โอ้ชื่อมานี่ได้คืน เนาะ ชื่อมาหลายเด้อ
อมแต่ขนมแฮก
รวมแต่ขนมมันแหละ
กับเก็ดในหมักตะเวนสามแจ้งเลย
กาแฟ ซื้อกาแฟมาอีกเนาะ
เราอยากไปนอน
แต่เอาบ่เอานั่นเนี่ย
ชื่อก็ชื่อเป็นชุบใหญ่ด้วยนั่นนะ
นอนกัน
สดใหญ่นะ
ชุบอัน 60 นะ
ซื้อมากาแฟหยังจีนบ่วะ
อัน 60 ช่องอะนะ
จะกินจะเบียดแล้วเราก็บ่มีเงินเราก็ซื้อไปจังนั้นเนาะ
บ่เสีย
แม่
กินให้ก็กินเนี่ยนะ
เราก็เอาซะเรามีเงินได้บ่เรามีเงินเนาะ
บ่แซ่บบ่ลุง
ยาวถึงไหนอยู่วัน
มันเป็นแบบ
มันเอาให้กู
แต่มันเป็นแบบจืดๆนะกินจังมันเป็นจังได
500,000 แล้วมันก็เอาไปเติมน้ำมัน 200,000
เรากินกาแฟนั่นเนาะเรา
ไป
มันบ่เข้มนะ
กินกาแฟไทยตลอดเลย
อืม
มากินกาแฟเวียดบ่แซ่บแล้วอะ
บ่แซ่บแล้วเนาะหอยเฮาก็ว่าบ่มีเงินเฮาก็เอาซำนี้ได้ให้ก็ชม50ผู้
ไปพุ่นซื้อเป็นกระป๋องมากินได้ป๋องแล้วก็
ผู้มาแต่หาเงินได้นี่
สีแดงอะ
อืม
ผมมาแต่หาเงิน
ถ้า
ตายตายสงสารได้อ้ายนะแต่หาเงินบ่มีเงินซื้อกาแฟ
เออ เนาะ มาถ่ายเงินมันมีเงินซื้อ
เออ
เอามันบ่มีแต่ได้จะเนาะ
กาแฟ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดิ่
แล้วว่าบ ชวนเจ๊ใหญ่มาเนาะ
เนาะเออ
เอาอยู่
ผู้กำบัญชีแบบบ่ชวนมาบ่เอา
เออ
ก็ไงช้ำเขา
ผู้มันบ่กำบัญชีมาบ่
ตัดหางปล่อยวัดเลย
เออ
มันมีความหมายอย่างนี้นะ
อย่าบอกฉัน เห็นว่าแล้วเรากำปั้นฉันตกไกลดังไกลคนอยู่แจ๊
ซื้อ มากระป๋อง สีแดงเด้อ
อืม เบิดเลยนะ เขาตัดหางแต่วัดคุมื้อนี่นะ หากินเข้าวัดเข้าวาไปซื่
โอ้โห
เออ ได้จากผู้บัญชาการเพิ่นบ่เอาเลย
เราบอกเลยเราว่าสิมามันดังติ
ปล่อยได้แล้วอ่ะ อยากไปไสก็ไปโลดอ่ะ
ว่าสิมามันดังอ่ะ
โอ้คือเป็นคือว่ะ
มาแล้ว
แต่ว่าเมื่อเอาหลานสาวมื้อใดนะลุงจะบอก
วันศุกร์
วันศุกร์
พอมื้ออื่นนะ เขาโรงเรียน พอตอนแลงตอนเช้าวันศุกร์ลง แล่นขึ้นมาเลย
ตะกี้ก็วางแผนไว้อยู่ว่าสิไปดิ้นอยู่แล้ว แต่บ่พอสิได้ไปสิละ
แม่น
ว่าอยากไปดิ้นนำหลานอยู่
ไกลเนาะ
จนมากเพิ่นสิขอว่าเติมเงินนำลุงบุญ อ้าว เฮ็ดหยังอยู่ ส่งให้แล้วก็เงียบเจ็บ
ทำได้บัตรเติมเงินน่ะก็บ่ได้ส่งมาเนาะ
อ้าว เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
ก็ลงไป มันต้องตีกลับเพิ่นว่า ตอนแลงวันอาทิตย์มันก็ต้องส่งวันนี้
อ๋อ
เพราะเขาโรงเรียน ปีหน้าก็ ม.1 เลย
เอาบันไดสู้ บันไดสู้
เอา อยากทูจ้า จ้า
จ้าก่อน
ไปซื้อเครื่องมาแกงมาให้แม่ได้นี่
อันนี้ไปซื้อ
โดย
ให้ไปตลาดเอาออกมาโลดมันน่ะ
เออ เดี๋ยวสิซื้อมาแล้ว เครื่องแกงบ่
มา
เอามาแกงกันแล้ว หามาแกงในนี่แล้ว
มา ยังยุงกัดบ่นี่นะ
บ่ สักยา
สักยาคือขึ้นใหญ่แท้
สักยาบาน
สักยาไล่ออกมาเพิ่นซักหั่นเด้
บ่ มันซักวังใหญ่นี่แล้ว วังเดือนอันนี้ล่ะ
มีคู่คนแน่นี่นะ ยังบ่มีแต่ไปจ้ะ
ซักยา
สักยาดูเนาะ ในตลาดใน
ไปแม่หา มึงไปอาบน้ำ
โจกเฮียบ่น่ะ
ไปอาบน้ำไป ไปน้ำกระซามเลย เฮ็ด บ้านนี่จะไปลงน้ำกระซามถ้วย
ไป คิดไปยิ้มกัน แม่งทาปากแดงเป็นตุ๊ดบ่นี่
ไม่ได้กะติ
เป็นตุ๊ดบ่
สติ๊กว่ะ สติ๊ก ทาสติ๊กแม่นะ
คืออยากได้อยู่บ่ตื่นลูก อยากได้อยู่บ่
เป็นตุ๊ดบ่
อยากได้แล้ว เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
นี่ นี่ เป็นตุ๊ดบ่ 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 เป็นตุ๊ดบ่
กัดกินมึงจะบ่
อย่าลุง อย่า สาบอกลุงไหม
กัดเลย
อย่าสา
ฝากมาให้นะ
ฮะ พ่อฝากเงินมาเลย
โดย โดย
พ่อถามพ่อฝากเงิน
พ่อฝากเงินมาป่ะ
ทุกกัน ทุกกัน
ฝากเงิน 5,000
เออ
ฮะ
แต่ว่าพอดีใส่ผ้าคลุมนี่ นี่จ้ะ
รถล้มนะฮะ
รถล้มเด้อ เบิ่งรถล้มเด้อ
4,000 บ่
ลูกจนใหญ่ขนองยัง
ชี้ก็บ่ได้ไล่ได้บัว ชี้ก็กูเอากู
ลอง 30 ล้านแน่นะ
ลอง 30 ล้านหาได้
เพิ่นว่า
พ่อ
ได้ใส่แต่กะโลเฮือนอันของเพิ่นอะไรก็กูก็เอาใส่ให้
ฮอดบ่ย่าเพิ่นถามนะ ฮอดบ่ 5 ล้านเพิ่นว่า
ไป
ขะดองมันแม่บักน้อยนี่ละ
นะ
30 ล้าน
หก อัน15 ล้านเงิน15 ล้านบ่
ยืน
ตกลงมันจักล้านเดี๋ยวนี้
35 ล้าน
ที่ล้านยืนมาจักล้าน
ยืน15 ล้าน
15 ล้านมันก็ยัง15 ล้านตัว
งัวสองโต
คำเนี่ยคำยังไม่ได้บ่
อาจจะยืมเงิน7 ล้านนึงนะเบิดนั่นได้ตรง
อ๋อ อันนี้น่ะไรอันนี้เราก็ได้กำไรเลยนะ
ล้านใหญ่นี่แล้วนี่นะ
ค่ะ
แล้วจะคัก
ล้านคุบนี่แล้ว
ล้าน
ได้กำไรอะเด้
กระโดงก็ยาแล้วพนาเฮาเอาแล้วให้อันให้เจ้าใส่คานว่ากากระโดง มันน่ะแล้วกูก็เอาให้นี่ กระโดงก็ยาแล้วเพิ่นว่า
คำ
มาแม่
คักเนาะชุดอภัยอ้วนซื้อให้อะเนาะ บ่ยอมแก้เลย
แก่ได้คืน
<laughs> แก้ก็ตื่นมาก็ใส่คือเก่า
ใส่จนขาดแล้วเดี๋ยว
ใส่จนขาดเพิ่นจื้อได้ <coughs> จื้อได้ตัวใดเฮาซื้อให้บ่ซื้อให้
นี่ตีนแต่ตีนมันชอบมึงตีนไปรอบรออยู่
ก็เสืออันนี้ก่อนชื่ออันติ่งตั้งงั้นก็
มักเพิ่นได้นะ ไปพี่น้องเดี๋ยวป้าจ่อยพาไปเมืองปูเนาะ
แล้วก็
นอนบ่หรือเพิ่นจังได
ไปกวดบ่ได้ก็เอาน้ำปูก็ มา
นอนได้ ตู้กะ จำนอนนอนนะแค่นี้เนาะ จะมานอนอ่ะ จมอยู่ แม่น
บ่เป็นหยังดอกเศร้าอยู่หรอก เศร้าเป็นจะมือมือลูกมันแกงนั่น
โอ้ยเนาะ
ไปเศร้าเศร้าเศร้าเลย หน้าตาก็ยังนั่นอยู่
นอนบัดเรานอนก็สดสด แล้วตื่นมานี่ก็บุญอีกแล้วนี่
ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้เนี่ย
แล้วตื่นมานี่ก็พี่น้องเอ้ย
ถุงยางว่าใช่ถุงปีกว่า ที่ดีด้วยกูมาถุงยางว่าจะเจ๊จาง
แม่พิษเพื่อน
แม่นป้าบ่
หืม
แม่พิษ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยป้าจ่อยก็สิจบคลิปก่อนเนาะประตูก็นอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยสิออกไปตลาดกับลุงบุญพ่อแม่พี่น้อง สิไปอัน ซื้อกับข้าวกับน้ำเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนแรงเนาะหมู่คู่แบบ ญาติพี่น้องค่ะพี่น้องมาลิ้นมา ทำกันแน่เนอนเลย โอเคเนาะแม่พี่น้องก็จะขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามป้าจ่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี